เคยสังเกตไหมครับ บางครั้งสุนัขจะกลัวผู้ชาย แต่กลับเข้าหาผู้หญิงได้อย่างสบายใจ จริงๆ แล้วนี่ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยครับ เพราะสุนัขไวต่อรูปร่าง เสียง และท่าทางของคน ผู้ชายมักมีเสียงทุ้ม ตัวสูง และท่าทางใหญ่โต ซึ่งสำหรับสุนัขอาจดูน่ากลัวกว่าผู้หญิง ถ้าเขาเคยมีประสบการณ์ไม่ดีจากผู้ชายมาก่อน เช่น ถูกตะโกนใส่หรือถูกทำโทษ ความทรงจำนั้นก็อาจทำให้ระแวงผู้ชายทุกคน วิธีแก้ง่าย ๆ ก็คือ ให้ผู้ชายใช้ท่าทีอ่อนโยน นั่งลงให้ระดับสายตาใกล้กัน พูดเสียงนุ่ม และให้ขนมเป็นรางวัล จำไว้นะครับ สุนัขไม่ได้เกลียดผู้ชาย เขาแค่ต้องการเวลาและประสบการณ์ดีๆ เพื่อเรียนรู้ว่าผู้ชายก็ใจดีเหมือนกัน